น่ะเห็นผู้หญิงไม่ได้ไอ้ตั๊กก็ไม่ค่อยเห็นนะได้กลับมาตลอด
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องฮาฮาฮา ไปดูคลิปกันเลย สวัสดีครับ เมื่อพี่บอลบุกไลฟ์สดพี่นุ้ยเชิญยิ้ม ร้องเพลงใหม่ให้ฟังกันสดๆไปเลย งานนี้มีเผาพี่ตั๊กบริบูรณ์ด้วยงานนี้ ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปดูคลิปกันเลย
ผมสายตาเธอบ่งบอกเห็นใจผมจะร้องแบบ
เอาไปเป้ให้ล็อกเลยนะ เอาขนาดนั้นเลยนะ ขอบคุณมากๆนะโอ้โหแป๊บเดียวเนี่ยขึ้นไป500กว่าท่านแล้วนะ
ครับผม
นะครับในช่วงดึกๆแบบนี้นะ
เดี๋ยวถึง เดี๋ยววันนี้อันนี้ขึ้น 5,000 คนเมื่อไหร่ ผมจะคุยเรื่องจ๊ะ มา
อุ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
จ๊ะเอ๋นี่ไง
อ๋อ
คุยแล้ววันนี้ไปไหนมาจ๊ะเอ๋
ปล่อยเขา ขอบคุณคุณเล็กนะฮะที่เข้ามาดูเหมือนเดิมนะครับน้องปลาด้วยนะแล้วก็คุณอะไรแฟนๆ FC ของน้องบอลด้วยนะ
คุณบุ้งกีหวานเจี๊ยบอะไรเนี่ย
โอ้เยอะแยะเลยล่ะวันนี้พี่เจอทั้งวันอะบุ้งกีหวานเจี๊ยบ
นกกรงหัวจุกนี่พี่ไปกี่ตัวแล้ววันนี้
โอ้โหแม่งล่อไปเป็น20 กว่ากรงแล้วไอ้สัตว์
แล้วคุณนะคุณขอกันเขาให้เขาทำนกกรงหัวจุกแล้ววิ่ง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 แล้วคิดดูกี่กระป๋องแล้วเดี๋ยวก็มึนเมาพอดี เที่ยงคืนมันเกิดขอให้ birthday หน่อยไปทำบุญไป
ให้มีความสุขมากๆแล้วกัน Happy Birthday ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับน้องอยากร้องเพลงอะไรมาตั้งใจแบบ
ครับผม ฮะ ยอด 5,000 พอพี่บอลมั้ง
อะไรอ่ะ
สวดมนต์ยังครับพี่ เดี๋ยวก็กลับไปสวดครับไม่ไปต่างจังหวัดนี่ผมสวดทุกคืนเลย
ก็ต้องมีนะ
ครับ
ต้องเดินทางไกลด้วยนะ
โอ้โห
เอาคุณพระคุ้มครอง
ใช่เอาทางพระเข้าขยโย
เข้าคม จัดเลยน้องรักจัดไปเลยจัดไปเลยเดี๋ยวพี่พิมพ์ให้พี่พิมพ์ให้
ไอ้นะฮะ ได้หมดเลย เอาเพลงอะไรดีพี่
เอาที่น้องอยากร้อง เอาเพลงใหม่เข้าไปฟังกันยังอ่ะเข้าไปฟังกันยังเพลงใหม่
ติ๊ง แต่เพลงใหม่
จะเปิดให้เขาฟังกันก่อนไหมเอาไหม
อยาก
เดี๋ยวพี่เปิดให้
เอาแบบร้องเลยไหมล่ะแต่ว่ามันต้องเสียบในนี้ไงพี่
มันไม่มีดนตรีอะเต็ง
ผมมี แต่ว่ามันเป็นในนี้ไง
แชร์ดนตรีไหมพี่
ฮะ
แชร์ดนตรีไหมพี่นุ้ย เข้าไปพี่ว่าเข้าไปฟังกันนั่นนะ เข้าไปฟังกัน
เข้าเวรรอครับจาน อยู่ใกล้หอไปหาได้ไหม หอไหนหอแต๋วแตกเหรอ ใช่ป่ะ
โอ้โหแต่ไปหาพี่พศเลย ไปหาพี่พศอานนท์เลย ขอบคุณมากนะโอ้โห700 คน นี่ดึกดึกเดินเดินเขาก็เข้ามาดูกันเยอะแยะเลยนะขอบคุณนะกำลังใจ
พรุ่งนี้นะฮะพบกับเราสองคนนะฮะ
ไปเลยที่นู่น
ที่ไหนก็ที่นั่นเลย
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต บ่าย3 โมงเนี่ยเจอกันละบ่าย3 โมงเลยน้องบอลไปเพราะว่าเดี๋ยวพอโชว์เสร็จปุ๊บน้องบอลต้องไปสนามกีฬาไอสนามบอลอะไรนะ
เมียงการ
เมียง
จ๊ะบุรี
เมียงอะเมืองกาญเหรอ
ครับผม
เฮ้ยตีไปเมืองกาญเหรอ
ใช่พี่
โอ้ย ดูเดือดจริง
ที่พี่นุ้ยเคยไปกับนายอะพี่
ๆอ๋อเข้าไปในสวนมะพร้าว
ฮะ
เวแล้ว มืด
พูดเล่น
เอออย่าไปมืดมากนะหาทางไม่เจอแล้ว แม่งมีแต่สวนมะพร้าว เฮ้ยแต่โอเคสนุกสนุกเขาจัดกันน่ะน่าจะ ไอ้ที่เขาไอ้แล้วทำอะไรอะไฟอะไรวะ
ไฟวับแวบวับแวบ
ไม่ใช่ไฟแวบ คือประหยัดพลังงานแสงอาทิตย์อะ
อ๋อโซลาร์เซลล์
เออโซลาร์เซลล์นั่นแหละใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหม
ใช่ดินี่แหละก็งานเขาอยู่เนี่ย นั่นแหละที่นั่นแหละแต่เขาสนับสนุนฟุตบอลไงทีมเนี้ย
อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละ เอาเพลงอะไรดีน้องรัก
เข้าเวรรอก่อนก็ได้เอาไหม คอนเสิร์ตหนองคายวันไหนวันที่28ครับหนองคาย ลูกพี่พี่หนึ่งจักรวาลสวัสดีพี่ พี่หนึ่งสวัสดีครับ โอ้
สวัสดีครับพี่หนึ่งสวัสดีครับ อันเจี๊ยบคนนี้ป่ะต้นฉบับป่ะ
ไม่ใช่โอ้เธอเหม็นจริงเจี๊ยบ เหม็นเจี๊ยบ เทพสามตาต้องเข้าเฮ้ยโอ้โหพี่ไอ้น้องเฉาก๊วยน้องสวัสดีนี่แสดง
สวัสดี
กดติดตามพี่นุ้ยด้วยนะตามมาจากของผม ไอ้เจ้าของเพลงนี่ไงไม่มีใครต้องตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รักมีแต่คนที่ตายเพราะไม่รักตัวเองรักคนอื่นมากไปยิ่งกว่ารักตัวเองรักเองเจ็บเองจะไปโทษใครหัวใจเธอ
เนี่ยนะเก่งมากเลย ภาคใต้อะ
ใช่
ไปเจอเขาป่ะเนี่ย
ไม่ได้เจอพี่แล้วเพลงเนี้ยเป็นคนเดียวที่แต่งเพลง
อันนี้
จะให้ลืมยังไง
อันนี้เลยนะ
คนเดียวกันเจ้าของเดียวกันที่แต่งเพลงนี้เจ้าของเดียวกับโทนับ
เจ้าของเดียวกับเพลงนี้ ถ้าอย่างนั้น ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ให้น้องบอลร้องเพลงนี้นะ
ติดตามเสมอ
จะให้ลืมยังไง นะให้ลืมยังไงนะน้องนะ
จะให้ลืมยังไงนะครับฝากนะครับไปฟัง
ชื่ออะไรอ่ะที่แต่งอ่ะชื่ออะไร
เขาชื่อเบสวงสวัสดีแต่เมื่อกี้น้องเฉาก๊วยคือเจ้าของเพลงไม่มีใครต้องตาย
โอเคโอเค
ครับผม
อ่ะฟังเลยครับสดๆเลยนะวันนี้ร้องสดๆครับ
ให้ฉันเลิกรักเธอมันยากกว่า
เดี๋ยวพี่เริ่มใหม่ไหมพี่เริ่มใหม่ไหมอ๋อมันขึ้นไปเลย
มันใช่ อีกทีก็ได้พี่
อีกทีไหม อีกทีนะมาขอบคุณมากๆเลยนะแล้วก็ฟังอยู่ด้วยใช่ป่ะ ฟังอยู่ด้วยนะ เนี่ยเขาเจ้าของเพลงอ่ะ
ไม่ใช่ คนแต่งคนเดียวกัน ขออนุญาต cover เฉาก๊วย G2 ไปจัดเลยน้อง
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไปจัดเลยน้องเนี่ยเฉาก๊วย G2 ที่เขาเป็นเขาร้องเพลงเนี่ยที่เขาร้องเพลงไม่มีเจ้าของเพลงเลยนะไม่มีใครต้องตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รักนี่เจ้าของเพลงมาเองเลยพี่นุ้ยจ๋า
สวัสดีชาวกล้วยด้วยนะ ชาวกล้วยนะครับ
นี่ น้องน่ารักเขาอยู่วงเดียวกับไอ้นี่ Time Machine ไงพี่
ไทยแมชชีน
ไทม์ที่เจ้าของเพลง Time Machine ใช่
ไทยแมชชีน อ๋อ
นั่นแหละ
มีใครบ้างนะ
พวกปอนนิพนธ์
ฮะ
ปอนนิพนธ์ ดัง
อุ้ยเยอะแยะมากมายเลยดิ
ครับ
ดีนะได้น้องๆเข้ามา รู้จัก
ฮะ
แบ่งปันเรื่องเพลงอะไรกันนะ
ใช่
ดี
คือผมว่าแล้วน้องๆพวกนี้
แล้วปุ้ยทำไมปุ้ยเขาอยู่ๆยังไงเราไปเชิญเขายังไง
คือจะบอกว่า พอผมได้เพลงนี้มาปั๊บ เฮ้ยเพลง ตอนแรกอะไกด์เขาร้องแล้วเสียงมันแบบ
เขาลองไกลส่งมา
แล้วอย่าง เจ้าของที่ทำเพลงอะไกด์ เฮ้ย
ชอบเลย
อยากได้ปุ้ยมาร้องเพลงนี้มาเพราะว่าเขาร้องผีเห็นผีไง ก็ตามคุณตามมาร้อง
เอาไหมเอาไหมเอาไหมลองไหม
ไม่ไหวเสียงไม่ถึง
ก็ลดคีย์
ฮะ
ลดคีย์ได้
ร้องด้วยกันแต่ผมไม่ค่อยได้เนื้อเท่าไหร่ผมได้แต่ท่อนฮุก
พี่มีเนื้อเนี่ย เทนอยู่หรือจะ
แต่ผมได้ท่อนฮุกเลย
โทรหายแจ๊ดไหมล่ะ
เมื่อวานไปเล่นที่ตังเขาไปยื่นให้หน้าเวทีเลย
เอายื่นไอ้ทิปเหรอ
กัญชา แล้วไอ้แจ๊คมึงเห็นไหมไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมเนี่ยที่มึงอ่ะมึงเห็นไหมเนี่ย
สร้าง character ให้มัน จริงแจ๊ดไม่แหมจะบอกว่าสูบไม่สูบเราก็ไม่เห็นไงบางทีมันอาจจะแอบก็ได้
ผมไม่อยากจะพูดนะ18 ฝนเหรอฮะอ๋อ
18 ฝนก็ดี
ได้เลย ได้เลยครับผม มีโอกาสต้องได้พบกันครับพี่ได้เลยน้องชาย ใช่ครับผม พี่บอลพี่ตั๊กไปไหนโอ้ย ก็เหมือนที่เรารู้กันแล้วครับ ของ5 ดาวพี่บอลไม่ทำวัด
กันได้นะฮะที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะพี่บอลจะไปถึงที่นั่นขึ้นเวทีก็ประมาณสักบ่าย 3 โมง
ขึ้นบ่าย 3 ลงบ่าย
นะฮะ
3:15
เล่น15 นาทีเพราะต้องเดินทางไปที่จังหวัดกาญดีกว่า
ใช่ครับ
อุ๊ยว่าเดี๋ยวน้องไปหาแน่เลย นะ
แถวแก่งเซียน
นั่นแหละเขาเคยไป อันนั้นนะที่น้องนายไปนะฮะขอบคุณมากเอางี้น้องชาย มันจะเป็นอย่างเงี้ยพี่จะเป็นอย่างเงี้ยบ่อยๆนะฮะ
อ๋อ
อีก
เฟซบุ๊กคุณไม่ชินอีกเหรอครับเนี่ย
สักสองเพลงแล้วกันเดี๋ยวจะดึกไปน้องชายเชื่อพี่จะได้ไปพักไปผ่อน
คุณต้องให้ใคร ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาพี่
ปิดท้ายก็ได้ปิดท้ายก็ได้ให้พี่ปิดท้าย
ผมปิดท้ายแล้วเมื่อกี้
ไม่ใช่
เอาแมวลง
ท้ายรถปิดท้ายไลฟ์พี่แค่นั้นแหละปิดท้ายไลฟ์ในวันนี้
อ๋อ คล้องพวงมาลัยทางไหน ทางคอไงจ๊ะ
บอกเลยนะถ้าพี่แหมวันนี้ไลฟ์เฟซบุ๊กนะถ้าอยู่ใน TikTok นี่ก็คงจะ
โอ้โห
เมียค่าอาหารแมวพี่แหละ
หรือว่าจะไป TikTok ได้เลยนะพี่
ไม่ได้ เอาไว้วันอื่นเชื่อพี่
อ๋อ ได้เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้พักผ่อน เที่ยงคืนแล้วเกรงใจน้องด้วย
มาแถวไหนเมืองกาญ
บอกเขาไปดิพรุ่งนี้มันเป็นงานภายในอ่ะ
ไม่ใช่ งานเปิดสนามฟุตบอลเปิดตัวทีมฟุตบอลอะไรอ่ะ
ลองดูดิแล้วก็บอกเขาไปเผื่อเขาอยู่แถวนั้นเขาอยากไปกัน
อะไรทีโพอะไรสักอย่าง
ใช่เปล่า ทีโพ
บิ๊กอารีนา สนามบิ๊กอารีนาครับผม
อยู่ไหนอ่ะเขาบอกอยู่ไหนปะ
ขอเลขบัญชีด้วยค่ะ
อุ้ย
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมมาให้ไปแล้วไม่เอาผมให้แล้วผมไปอยู่ไหนอ่ะ
เบอร์บัญชีไม่ใช่ที่อยู่ ขอเบอร์บัญชีไม่ได้ที่อยู่ พอให้ไปเราก็รอนอนเลยตี 2ก็ไม่โอนตี 3ก็ไม่โอนแม่ง ไม่โอนเลยเงียบเลยนิ่ง
ให้ความหวังกับพวกเรา
สองเพลงปิดท้ายเลยน้องรักขอสองเพลงปิดท้ายนะ วันนี้พี่ก็ เรียกได้ว่า 4-5 กระป๋อง6 กระป๋อง7 กระป๋องที่7ละ ก็น่าจะโอเค แล้วขอบคุณน้องบอลด้วยนะ พี่ก็ไม่นึกว่าน้องจะแวะมาพี่ก็นั่งไลฟ์ไปนะไลฟ์ไปว่าคิดว่าไอ้น้องบอลเขาแต่เขาเป็นคนรักษาคำพูดอยู่แล้ว บอกจะมาก็มาถ้ามาได้เขาก็มามาไม่ได้เขาก็กลับบ้านแล้วล่ะแต่เขาก็มาให้
เมื่อกี้ไม่พอดี มีพวกผู้ใหญ่ก็ชวนผมไป ต่อไงไปรีพระบงพระพี่เอาเลยผมจะต้องมาไลฟ์สดกับพี่เมธา
คือต้องบอกว่าบอลเขาไม่สะดวกเขาเป็นคนกลางคืนนะแต่ไม่ได้สะดวกไปนั่งผับนั่ง เล้าอะไรพวกนี้เขาไม่เอาเลยนะอะไรที่มันยั่วยวนใจไฟแสงสีอะไรพวกนี้
ผมจะอ้วกเลยพี่ผมเห็นแล้ว คือแบบ มันแบบ ไม่เอาเลยไม่แล้วที่ผมไม่ไปเพราะอะไรไปทุกครั้งแล้วผู้หญิงจะต้องตามผมกลับมาเลยก็แบบผม มันไม่ได้จริงๆ
คือเห็นผู้หญิงไม่ได้
ผื่นไม่ได้จริงๆ
เห็นผู้หญิงไม่ได้บอลน่ะเห็นผู้หญิงไม่ได้ไอ้ตั๊กก็ไม่ค่อยเห็นนะได้กลับมาตลอด
เพื่อนผมมีคอนเทนต์ตลอด ไปทำให้ไอ้แจ๊ดเห็นอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ใต้เหรอ
ไปทำให้ไอ้แจ๊ดเห็นเดี๋ยวพี่รอฟังพี่รอฟังผมไม่ขอพูดตรงนี้
มันสร้างวีรกรรมไปเรื่อยเลยนะไอ้นี่นะไม่เป็นไรเขามีความสุขของเขา
เป็นกำลังใจให้ฮ่าฮ่าฮ่าด้วยนะครับต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ